ครับสวัสดีครับ ช่างพีจะมารีวิว การต่อเติมหน้าบ้าน นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ครับสาเหตุที่ว่าต่อเติมหน้าบ้านนี่ก็ ทุกมื้อนี้อากาศมันร้อนนะครับร้อนร้อนจัดนะครับแดดเผา ครับความร้อนแพร่กระจายเข้ามาในบ้านเฮ็ดให้อยู่ยากครับ จำเป็นก็ต้องต่อเติมหน้าบ้านออกไป นะครับเพื่อบังแดดบังฝน นะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ขึ้นโครงหลังคาทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ก็เลย จะได้มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าโครงสร้าง ใส่เหล็กขนาดใดแน่ ค่าใช้จ่ายในการซื้อเหล็ก ค่าใช้จ่ายในการซื้ออลูซิงค์ ค่าช่างทั้งหมดเท่าใด รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าใด มื้อนี้ก็สิได้มาอธิบายให้พี่น้องได้รับ ทราบกันนะครับ ครับนี่เป็นรายการวัสดุนะครับเป็นขนาดของเหล็กที่ใส่เฮ็ดหลังคาทั้งหมดนะครับ นะครับค่อนข้างจะมีความหนาเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าข้างบนหลังคานะจะวางแผงโซลาร์เซลล์ให้เต็มพื้นที่หลังคาเลยครับ ครับอันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะฮะ สั่งมาไว้รอช่างมื้ออื่นมามุงหลังคานะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทขนาดจุดสามมิลลิเมตร นะสีน้ำตาล ของบูสโคปนะครับเป็นของที่มีมอกได้มาตรฐานนะ ครับโครงสร้างหลังคาก็สิมีเหล็กจันทันนะครับ ใส่เหล็กขนาดสามคูณหนึ่งนิ้ว หนา สองจุดศูนย์ มิลครับ ส่วนเหล็กแปนี่ก็ใส่เหล็กขนาด หนึ่งจุดสองคูณหนึ่งจุดสอง นิ้ว หนาหนา สองจุดศูนย์ มิลครับ ครับ โคนเหล็กก็จะตีแบบ เทปูนโอบนะครับเพื่อป้องกันน้ำ สัมผัสกับโคนเหล็ก ป้องกันการเกิดสนิมนะครับ ครับเสานี่ก็เป็นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับเหล็กกล่องขนาด สี่นิ้วคูณสี่นิ้วนะครับหนา สามจุดสอง มิลลิเมตร ครับ ครับสำหรับอาเซนี่ก็หรือว่ารัดข้อนี่ครับจะใส่เป็นเหล็กถักนะครับ คานก็ใส่เหล็กขนาดสอง สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วหนา สองมิลลิเมตรนะครับส่วนเหล็กถักก็เป็น ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้ว หนา สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเพื่อ วางแผ่นโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับเต็มพื้นที่หลังคาทั้งหมดนะครับ หลังคาเนี่ยเป็นเมทัลชีทนะครับ ความหนา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับเป็นของบูสโค ค่อนข้างจะ เน้นคุณภาพจังน้อยครับ อันนี้เป็น มัน มันมันชนแล้ว ขอบขอบเนี่ยมันชนแต่สิมีสังสีแผ่นหนึ่งมาปิดอยู่ สังสีแผ่นหนึ่งสิมาปิด ปิดยาวไปเลย ครับตอนนี้ช่างก็ได้มุงหลังคาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ปั้นลมปั้นทรายด้านหน้านะครับจะเป็นไม้เฌอร่า กับด้านข้างนะครับเป็นไม้เฌอร่านะครับ ก็คงจะเป็น อันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
ครับปั้นลมปั้นทรายก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยไม้เฌอร่าเหลือด้านข้าง ก็จะตีโดยไม้เฌอร่าคือกันครับ
ครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่ก็มีค่าเหล็กค่าเมทัลชีทไม้เฌอร่า ค่าสีกันสนิมนะครับแล้วก็เครื่องมือช่างต่างๆนะครับ รวมทั้งค่าช่างแล้วอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทครับ
ครับเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่า ใช้เวลาทั้งหมดอ่าอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์พอดีครับ
ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ